กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ อยากทราบว่า ทำไมเทศกาลสงกรานต์จึง ได้มีการก่อเจดีย์ทราย เพราะ มาทำแต่ก็ยังไม่ทราบในความสำคัญว่าการก่อเจดีย์ทรายเนี่ยมีความหมายอย่างไรในงานสงกรานต์ค่ะ ไม่ทราบว่า ในงานสงกรานต์ที่เราก่อเจดีย์ทรายเนี่ยมีคำภาษาบาลี ที่จะกล่าวถึงและมีความหมายอย่างไร ในเทศกาลนี้ไหมคะพระอาจารย์ขอคำ ชี้แนะชี้ทางให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็เจริญพร เนื่องในปีใหม่ไทยหรือวันสงกรานต์ที่ผ่านมา ในช่วงนี้เทศกาลก็เป็นวันสงกรานต์ที่เราท่านทั้งหลายอยู่ใน ความฤดูร้อน ใจร้อนกายร้อน เป็นปกติธรรมดาแต่เราจะใจเย็นเมื่อมีหลักธรรม ฉะนั้นการเล่นน้ำสงกรานต์ที่ผ่านมาหลายคนก็มีความสุขสนุกสนาน ฉะนั้น คำว่า สงกรานต์ ภาษาบาลีอยู่แล้ว แต่เราเขียนเป็นบาลีไทยสังกัตสะสังกันตะแปลว่าเคลื่อนหรือย้าย ย้ายจากราศีหนึ่งไปสู่ราศีหนึ่ง ที่ประเทศไทยของเราเราเราพูดกันตามหลักว่า ราศีเมษราศีตุลราศีนุ่นจากราศีหนึ่งไปสู่ราศีหนึ่งไปเคลื่อนหรือย้าย หรือเราเรียกอีกอย่างว่า ปีใหม่ไทย ปีใหม่ไทย ฉะนั้นการ เล่นน้ำเพื่อให้ความร่มเย็นสนุกสนานฉะนั้นเมื่อเล่นน้ำเสร็จแล้วทำไมต้องมีการก่อเจดีย์ทราย การนำทรายเข้าวัดเพื่อเป็นการขอขมา หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่าเพื่อมิให้เป็นการติดหนี้ ในขณะที่เราเดินเข้าวัดทำบุญ ทุกครั้งที่เราเดินเข้ามาเวลาเราออกไป ทรายก็ดีดินก็ดีติดเท้าของเราออกไป ซึ่ง เป็นการที่ไม่ได้ ขอจากพระอย่างอาหารเราก็ขอจากพระคุณเจ้าเสสังมังคลังยาจามิแต่ดินก็ดีทรายก็ดีที่ติดเท้าของเราไปเนี่ย เราไม่ได้ขอท่าน โดยที่ไม่ได้มีเจตนาแต่เพื่อเป็นการไม่เป็นหนี้สงฆ์ เราจึงนำทรายเหล่านั้นมาทดแทน ทำยังไงล่ะถ้าจะเอามาคืนเฉยๆก็จะทำให้ คนไทยเรา ต้องมีพิธีรีตองนิดหนึ่งเอาละจัดพิธีขนทรายเข้าวัดมาก่อเจดีย์ทราย หรือเป็นการรำลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าพระนามหนึ่งพระนามว่าพระอัฏฐนะทัตสีพุทธเจ้า การก่อเจดีย์ทรายถึงพระอัฏฐ ทัตสีพุทธเจ้าพระนามนี้เรียกว่าเป็นการ ทำให้เราได้บูชาคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ก่อเจดีย์ทรายเป็นประเพณีปฏิบัตินาฉะนั้นในท้ายที่สุดนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมทั้งหลายผู้ที่ขนทรายเข้าวัดเป็นการชดใช้หนี้เพื่อไม่ให้เป็นหนี้พระพุทธศาสนาเป็นการบูชาพระพุทธเจ้า พระอัฏฐทัสสีพุทธเจ้าพระนามนี้ให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปเทอญ คำว่าสงกรานต์เป็นภาษาบาลีสันสกฤตแปลว่าการเคลื่อนหรือย้ายเราเรียกว่าสังกัสสะ หรือสังกันตะ แปลว่าเคลื่อนหรือย้ายราศีหนึ่งไปสู่ราศีหนึ่ง